นี่ครับฉีดยานะครับ ให้วัวนะครับ ที่เป็นแผลนะครับ ซึ่ง เป็นแผลมาหลายวันแล้วครับไม่ยอมหายสักทีนะครับผมเลย เอาน้ำเกลือนะครับ ผสมกับน้ำเกลือกับน้ำนะครับ เอามาฉีดนะครับเพื่อให้รักษาแผลนะครับ นี่ ต้องรีบรักษาแผลให้เขานะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าเขาจะเป็นติดเชื้อได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับพวกแมลงวันเยอะนะครับเดี๋ยว แมลงวันจะตอมแผลนะครับแล้วก็จะขี้ใส่นะครับ อันนี้เราต้องรีบรักษานะครับโดยการใช้ เกลือนะครับ ผสมน้ำนะครับค่อยฉีดนะครับ ปกติแล้วเราก็ใช้อมเกลือแล้วก็พ่นได้เลยก็ได้นะครับถ้าหากวัวที่ จับได้นะครับถ้าวัวไหนที่จับไม่ได้ก็เอาสเปรย์ฉีดไปนี่แหละครับ นะครับฉีดไปสัก3-4 วันนะครับก็มันจะดีขึ้นนะครับ เพราะเกลือจะทำให้ รักษาแผลนะครับ เกลือจะรักษาแผลของเขาเองนะครับ นี่นะครับ นะครับจะใช้อารมณ์เสียเพราะว่า เขาดูในคอก บ่อยนะครับ ก็ใครที่มีวัวที่เป็นแผลนะครับ รักษาได้นะครับง่ายๆนะครับรักษาแผลวัวง่ายๆครับโดยการใช้เกลือนะครับ โดยการใช้เกลือครับอย่าให้ ทิ้งไว้นานนะครับเพราะเดี๋ยวอาจจะติดเชื้อได้นะครับ ไปดูวิธีการทำนะครับ
จะจ้างมัน
วิธีทำก็อุปกรณ์ก็มีอยู่แค่นี้นะครับก็คือ กระป๋องนะครับกระป๋องที่ใส่น้ำนะครับแล้วก็เกลือ นะครับแล้วก็ไอกระป๋องที่ขวดที่เป็นสเปรย์ นะครับ แล้วก็เราก็เท เกลือใส่กระปุกที่เราลองไว้นะครับ แล้วก็น้ำนะครับ เทนะครับ นะครับแล้วก็ คนนะครับคนให้มัน ให้เกลือมัน ละลายจนหมดนะครับ ครับแล้วก็จะคนนะครับ คนไปคนมาจน เกลือละเอียดนะครับละลายเป็นน้ำนะครับแล้วก็เราก็เอามาเทใส่ ขวดที่เราจะ ฉีดนะครับ นี่ครับ นี่ครับเทนะครับ หรือวิธีหนึ่งก็คืออมเกลือแล้วก็พ่นใส่แผลเลยนะครับ สำหรับนี้ก็คือสูตรที่ วัวเราไม่ให้เราจับนะครับ โอเคนี่แค่นี้เองนะครับ วิธีการ ผสมนะครับแค่เกลือนะครับครึ่งเดียวนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ไอตัวนี้ก็เป็นแผลเหมือนกันนะครับไอตัวนั้นเขาไม่ให้เราใกล้เลยครับ นี่ก็แผลนะครับก็ เอาฉีดนะครับฉีดใกล้ๆแผลเขานะครับ นี่ครับ นี่แบบนี้นะครับ มันจะแสบหน่อยนะครับเพราะว่า มันเป็นเกลือนะครับ มันอาจจะแสบหน่อยนะครับ แต่ใครที่จะไม่ฉีดก็ได้นะครับ พ่นเอาครับเป่าเอาก็ได้ครับ นี่นะครับแบบนี้มันแสบนะครับ ฉีดเรื่อยนะครับ แบบนี้แหละครับมันแสบนะครับว่ามันเลยวิ่งหนีนะครับ ฉีดสัก 2-3 วันก็เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะครับ นี่ก็ไปลองทำดูนะครับ เย้ นะครับระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามัน อาจจะชนเราได้นะครับโอเคครับ นะครับก็ผมจะมารักษาแผลนะครับ ซึ่งเป็นแผลมาหลาย วันแล้วครับไม่หายสักทีนะครับ ผมเลยเอาสเปรย์นี่นะครับ ที่ว่าผสมกับเกลือนะครับ มาฉีดให้เขานะครับ มันดูฝั่งนู้นนะครับเขารู้ว่าผมจะมาฉีดนะครับ เขารู้ว่าผมจะมาฉีดก็เลยเขาเลย หลบนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับเป็นแผลครับนั่นครับ มาปกติแล้วต้อง จับก่อนนะครับ มันฉลาดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันแสบนะครับเพราะว่าเกลือมันแสบนะครับ โอเคไอ้ตัวนี้อาจจะจับไม่ได้ครับเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวฝั่งนู้นนะครับตัวนั้นก็เป็นแผลเหมือนกันนะครับ เอาไปทางนู้นดีกว่าครับ